ที่ o n a l d อลนมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายรวมกันเป็นความทรงจำที่อยู่กับเรามาตลอด40ปีเดทแรกวันนั้นเป็นครอบครัวอบอุ่นวันนี้ HAPPY m ม a l กล่องแรกของพ่อ ก็ยังเป็นแฮปปี้มิลของลูก oh, ความมันที่แชร์กันวันนั้นวันนี้ก็ยังเหนียวแน่นอยากกัดคำโตๆเหมือนพ่อวันนี้ทำได้แล้ว <laughs> b i r ร์ฟเดย์ปารตอน5ขวบจบมหาลัย <should> ก็ยังมาฉลองกันเหมือนเดิมโมเมนต์ความทรงจำ <should> ยังคงเกิดขึ้นทุกวัน ร่วมฉลอง40ปีที่แมคโดนัลล์แมคโดนัลล์40ปีแฟนนิเวอร์ซารี